สวัสดีพี่น้องพบครับมณีบรรยากาศบุญช่วงเพื่อจำเมือวาปีเนรอสําหรับมณีแม่เป็นบุญช่วงเพื่อประเพณี ของหมู่บ้านเนาะนจะจะเป็นจัดกุ่มทะเลทีเนาะในงานนี้เป็นประจำช่องหมู่บ้านปคณะผิดสอบคือบรรพุบบาลเสมียเนาะนปีนี้เป็น,นปออกบรรพุบบปพไปจะผักไงนะครับใส่ของเพ่นส่วนข้าพเจ้าอยู่ผ่าบาลเสมียตอนนี้ลาคือดังที่ข้าพเจา้าว่าที่นี่เป็นงาน

สำหรับพัดใปวิญญาณเป็นเครื่องสวงของมัสมีอาบานได้ค่ะบานได้กระสือป๋าระซื้อได้กินจริดหรือกู้หวาะอันนั้นเป็นเครื่องสวงบานแกงกู้เนาะท่านจะผ่าเป็น เวลานาทีนี้ก็กําลังกาเกียมเข้าสู่การแขขันจะหน่อยกาเกียมรับส้มที่สร้าน้องพี่น้องเเือานาเกาแซ่บบรรยากาศโดยรวม้แคนพุ่นเนาะบรรยากาศสลา้าวกอันนี้าวงามประจําหมู่บ้านสมเฮาเนาะพ่นมามรับแขกรับพุ่นเนาะ นายชิพ่าขึ้นไปบางบรรยากาศเล่ั้งทั้งๆไปเนาะอ่าอันนี้เจ้าแหลกแหกมันเรื่อของบาสเมียเนาะปูรักคำไส้อ่าเพิ่นเผินมาจอดเทียบทาถึงมุนยาเพิ่นสอบไปละลองหนึ่งนะ่ะ อันนี้เป็นเพื่อใหญ่นะจำนวนเถื่อประเพณีโค้กกระโดดเจ็บพลัง มอันนี้เป็นสีไพ่ก็หน่อยชอบาีไผ่บรรจซุ้มเนาะลั่งทดสอบนารมาแล้วนะจ๊ะเนาะขอบมาต่อไป้เป็นการทบสอบของบ้านบันแม่อันนี้เป็นเพื่อของบ้านแม่นเนาะซีสันเจอจ่าเพื่อเนแ่น อันนี้เป็นอำนาจสิบัยขบนตรวจสอบวันนี้งทุกอาจารย์สบางอยู่ดอกไฟเฮ้แห้งอยู่สุสอตไลท์วันนี้บรรยากาศค่อนข้างอาเบาพี่น้อเยเป็นบรรยากาศดีนะกัน นังหัดสุมกขา,ามาทำซ่มเนาะฝนบ่ตกกัถือว่าผมมีอุปสรรคนะช่วยอันนี่ก็เวลาแตยป้งเพื่อ,พอดีพี่น,น้องกำลังก่วขัสู่าการกาวเ่ยมที่ส้างมันน้องนะของบุณดเพนีสรงเฮือประจำพี ที่บานเมียร์ก็คือดังเจ้าพระเจ้าว่าไปนั้นพี่นี่เม็น็นมอบให้บานเคปุเป็นจั๊กลาลหลายซีชั้นละลายลำเพื่อนเนาะนะซีส่งีฝ่า พัฒนากรเล็กพอนี้มีจักกระเทเข้าใจถือว่าปีนี้อ่ามีเฮือครอบรวมจักคันอยู่นับได้ก็7ลำเฮือพี่น้องแต่ว่าเป็นเฮือประเภทเฮือใหญ่แม่นลเนาะแล้วก็เฮือกลางล ะอะไรเพิ่มหน่อยช่วงล่ำขาดว่าแค่นีว่า,า,วาในต้นแรกมันคือสีแดื่อส,สนันเลยขแข่งครับ <c oughs> สำหรับซีพเพยเขาสวงเขาประจำปีนี้ก็เป็นสรุปมาใหม่แบบมีเก่าล่ำม,มีเก่าบ้านมีเก่าปากสวนเก่าห่วงนาหันหมีปากเสมีย บ้านแกงคูบ้านแม่บ้านปะข้าบ้านปะข้าบ้านปะข้านำ้ำเนาะแล้วก็บ้านน้องโคู่เพื่อนหน่อยบ้านตักสุม้มเนาะสําหรับบ้านที่เขาห่วงกันนี่สนั่น ำหรับบส้มนี่ก็มีเ่หน่อยช่นัมมเินาำเพื่อหน่อยเพื่เงินสามลำเ่เสี้ยบังกแล้วก็เดินสิ้าส้มมาทงความรู้สึกของครับส้มนะเป็นสบาใจไปจลุกมั้นี่บรรยากาศเป็นไรห่อนบ กมันขาดรอยังไงรไม่ได้ขาดลายอตอนนี้ก <oten Jetzt die abil itation> ็หอดเวลาหน้าที่ก็แก้มเขาสู่บันที่แสงน้ำน้องนะ

เมืองวันในช่วงเวลาตอนนี้เพื่อภัยสีโรดสิเด่นโมงราคาสีสันเพื่อลำไส้สีโดงามแด่ครับน้องวันที่สั่งน้องพี่หนึ่งแล้วฟางนั้นก็เป็นบนหิดเบากล้องขนาดกรมการ เป็นบนจุดชมของรประทานแขกยึกเชิรดูฟังบางบางบรรทุกจะผาดพี่น้องเอาซุ่ระยะใกล้ไทยนะท่านสนใจแขกไหม จักน้อยเวลาหาที่สุตทะเขาบปาสุดได้าแย่เอาตอนนี้เพื่อทาไต้องรไา้แต่ย่อยคอยลองลงมาจากมานาเรี่ยงานหอดใส่อย่างนีเปนหอดอุ่สามไ่้องไปดอต้องเลิก ก็ตาราเทวาไม่พอีต่โดเด่นแตกต่างกันเนาะสันกลงามแต่เทนั้จะ เป็นยิ่งข้ามการตรัดสินของกรรมการ,รเพิ่นไทยซีมี่เนไทที่เขาครับโคตรเทียบเ,เดียวคะแนนจากการแข่งผลยล่ตามการตรัดสินขอเพิ่นนะเดี๋ยวเราฟังกันถ้าฟังเบื้องโคมากข้าขพเจ้าทั้งเบืองกองเขาเ,เมียนราเสียราเสียเกิอใหญ่ ทัดจะบานห้าบยัดจะบานห้าบาทเลยบานห้างชมลับทัดไปอีกจากบาตเมียลำหน่อยป็นบาตเมียทัดไปเแมนตันตัซุมทัดไปอีกแมนบานานกโภ กระทัดไปอีกสีเขียวเป็นบัตรแกงกุก๊กแลก้กกวกระทัดไปอีกสีสมเพื่อนไงเป็นบัตรแกงกุ๊กกระทัดไปอีกเป็นตันตซุ่มทัดอีกเป็นบัตรมะขามนำสุดท้ใสนะถือว่าหอมการที่สัง่นปปง,งน้องเป็นกระจุบหกข้อลูกมะฮอดนี่ใช่แล้วเนาะ Hãy bưng cho kênh Ghiền Mì Gõ dai không không so so

เอาาราหรับการสั <ans> <T un key aquilo> ่งน้องกับ <hani> ที Likewise, but, like ่สเน่กพี่น้องให้แดสีสุกใหม่ให้ังนะแต่ถ้าแก้มรอ้าหักมถากัขันหอมตะบิดของ การแข่งขันทุนสองทีนี้ท<ะ>ัลล่าคีนีแมตต์กอลแล้วนนมาถายส้มในกินไหนด้อติดตามไปซึ่งข้าพเจ้าจะลงคลิปให้ย่างไว้ว่าเราไม่ควติดตามหรอเนาะหลังจากแข่งขันแล้วหอบใจหาหน้าที่ที่สำเร็จแล้วข้าพเจ้าจะลงตับเนาะก็ติดตามไปเลยเพลลี่น้องให้ติดเราท่านมีเวลามีเวลากับเร